สวัสดีครับ <coughs> ตื่นขึ้นมาตอนตีสอง ไม่อยากนอนต่อหรอก ก็เลยมานั่งเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย อ๋ออากาศไม่อากาศมันเย็นนิดหน่อยครับแต่ข้างในบ้านไม่เท่าไหร่ถ้าออกไปข้างนอกจะรู้สึกมันมีลมมันก็เย็น ผมใส่เสื้อตัวนี้ทำไมเสื้อพันยาผมครับ พันยาผมชอบใส่เสื้อตัวนี้มากผมก็เลยเอามาใส่ที่จริงโอเวอร์โค้ทก็อยู่นู่น ยังไงล่ะครับ ที่ภรรยาผมไม่สามารถกลับมาได้เพราะสุขภาพไม่ค่อยดีผมก็เลยอยากให้อยู่ทางทางโน้น อยู่กับญาติพี่น้องอยู่กับลูกกับหลาน เพราะเธอ <coughs> อยู่กับผมเนี่ยชอบเป็นลมครับ ตอนตีสี่นะเข้าห้องน้ำหนึ่งอากาศเย็นๆเนี่ยเหงื่อเม็ดใหญ่ผุดผุดผุด ตัวสั่นเป็นลมมาพูดง่ายๆ ผม ใจก็คิดถึง ใจก็คิดถึงเพราะของเขาก็อยู่ครบนะครับเสื้อผ้าเขาก็อยู่เต็ม ของที่เขาเคยหยิบเคยใช้ ทำไงได้ล่ะครับถ้าอยู่กับผมตอนอยู่กับผมถ้าเกิด เป็นลมเป็นแรงเป็นอะไรหนักขึ้นมา ญาติพี่น้องลูก หลานเขาก็จะตำหนิผมนะครับ ก็จะให้ดูอาการจนกว่าจะดีขึ้น แต่ก็คิดถึงนั่นแหละครับพูดง่ายๆคิดถึง ทำไมผมไม่นอน <coughs> ผมไม่กล้านอนต่อหรอกเมื่อวันพระใหญ่เมื่อเมื่อ ที่ผ่านมานะ เสียงหมาหอน หมาหอนข้างบ้านหมาหอนหอนระงมระงำผมก็รำคาญเนี่ยเจ้าของหมาทำไมปล่อยให้มันเห่ามันหอนดึกดึกดื่นดื่นแบบเนี้ยถ้าวันพระมันจะหอนทุกวันทุกทุกครั้งวันพระใหญ่นะ ผมก็รำคาญจริงๆถ้าเป็นผมเนี่ยคงจะต้องมาเล่นงานหมาไม่ให้เห่าไม่ให้หอนโหยหวน รบกวนชาวบ้าน สักครู่หนึ่งก็จะมีนกแสกมามาร้องแจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่หลังบ้านผมนะ แล้วผมหมาก็หยุดหอนแล้วนะหมาก็หยุดหอนแล้วนะ พอเสียงนกแสกร้องแจ๊กแจ๊กแจ๊กนะหมาหยุดหอนทันทีเลยหมาทุกตัวเนี่ยหยุดเห่าหยุดหอนหมด แล้วผมก็เคลิ้มหลับไปผมก็ฝันว่าผมจะต้องข้ามน้ำเหมือนแม่น้ำโขงน่ะจะว่ายข้ามไปก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งไม่รู้จักกันหรอกจะจะไปเป็นเพื่อนพอไปแป๊บเดียวเขาก็ไปตั้งไกลแต่ผมเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งตัวสีขาวซีด ไม่มีเลือด <coughs> บอกว่าอย่าเพิ่งไปไม่ต้องรีบร้อนหรอกไปด้วยกันแต่เขาลักษณะเขานอนเล่นน่ะเขาเขานอนเล่นในน้ำเฉยผมก็ไม่เป็นไรก็เลยไปกับเขา พอสักพักหนึ่งก็ดูเหมือนเขาจะดึงหน่วงผมไว้ไม่ไม่ให้ผมไป ผมเขาบอกว่าอย่าแตะข้างหลังฉันนะข้างหลังฉันเป็นแผลผมก็มองดูเออเป็นแผลจริงๆ แล้วผมก็เลยรู้เลยทันทีเอ่อคือเขาดึงผมไว้เขาจะดึงผมลงน้ำ จิตของผมตอนนั้นรู้เลยว่านี่นี่เป็นนางเงือก ผมเลยต่อสู้ดิ้นรนในที่สุดผมก็ ต่อสู้จนนางก็ตื่นขึ้นมาไม่งั้นดึงผมลงไปตายหาแล้ว นี่แหละ ผมเลยไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาไว้แถวนี้ว่าถ้าวันพระหน้าถ้านกแสกมาร้องหมาโหยหวนแล้วก็นกแสกมาร้องหลังบ้านผมจะยิงนะผมจะยิงสามนัดผมบอกก่อนนะแต่ว่าผมยิงปืนในเวลาวิกาลกลางค่ำกลางคืนไม่ได้นะปืนผมสิบเอ็ดนะครับยิงขึ้นมายิ่งกว่าลูกซองนะ ยิงขึ้นฟ้านั่นหรอก ผมไม่กลัวครับผีผมไม่กลัวเพราะว่าผมผ่านการบวชเรียนเขียนอ่านมานานผมอยู่กับผีก็พูดง่ายๆมึงตายมึงตายมึงไปใส่โกศไว้ตรงนั้นน่ะรอวันเผาน่ะผมนั่นแหละไปนั่งสมัยเป็นสามเณรน่ะ พ่อผมน่ะให้ผมฝึกจิตมาเมื่อก่อนคนตายมันไม่ไม่ได้มีเมรุนะ เอาไปยังไม่พร้อมจะเผาญาติยังไม่พร้อมก็เอาไปใส่โกศใส่เมรุไว้ก่อนใส่ไอ้กองสี่เหลี่ยมที่เอาอิฐบล็อกมาก่อนนะ ผมนี่แหละ สมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าด้วยซ้ำใช้ตะเกียงจุดเนี่ยพ่อผมเนี่ยพ่อบุญธรรมผมที่เป็นพระเนี่ยให้ผมไป ไปนั่งสามเณรคนแรกอ่ะไม่ให้คิดอย่างอื่นให้คิดว่าไอ้ที่มันนอนตายหาอยู่ในข้างหลังเนี่ยมันกำลังจะเน่าเปื่อยเพ่งอสุภะกำลังจะขึ้นอืดกำลังจะน้ำน้ำเหลืองไหลพอคืนที่สามก็บอกมึงอืดแล้วมึงเพ่งเพ่งซากศพอ่ะพูดง่าย ผมไม่กลัวหรอกผีผมอยากเจอด้วยซ้ำถ้าผมกลัวผีผมจะออกไปเลยต้นไม้ไหนๆที่มันผมจะไปนั่งอยู่ตรงนั้น กูก็ผีมึงก็ผี แล้วกูเก่งกว่ามึงด้วยกูให้มึงเห็นนะมึงไม่เก่งหรอกถ้ามึงเก่งจริงมึงต้องออกมาให้กูเห็น ผมเป็นคนแบบนี้นะ ไม่ไม่มีคำว่ากลัวเพราะถ้ากลัวผีน่ะเราก็คิดว่าเราก็เป็นผีเหมือนกัน แค่นั้นมันก็จบ ผมนอนไม่หลับผมจำเป็นต้องดื่มผมยังคิดวิเคราะห์อยู่ว่าผมจะดื่มอะไรดีผมจะดื่มกาแฟหรือเปล่าดื่มกาแฟมากก็ไม่ดีนะ สว่างแล้วค่อยดื่มเถอะ นะเพื่อนเนาะ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงเป็นเหมือนผมอ่ะ ชีวิตเรามันก็แค่นี้สู้ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตนะเนาะเพื่อนเนาะ ไม่เป็นไรหรอกผมก็อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแบบนี้แหละ อายุขนาดนี้ทำไมไม่มีลูกไม่เมียไม่มีอะไรเลยมีแต่เขาก็ไปตามทางเขาแล้ว อยู่ด้วยกันมาสามสิบเจ็ดสิบสี่สี่สิบปีอ่ะภรรยาของผมน่ะเขาก็ไปตามทางของเขา ผมเป็นลูกผู้ชายผมไม่พูดถึงดอกเรื่องนั้น ลูกสาวลูกชายผมเขาก็เป็นครอบเป็นครัวไปหมดแล้ว ผมก็อยู่คนเดียวแบบเนี้ย <coughs> ผมก็ได้ภรรยาอีกคนหนึ่งซึ่งผมก็อยู่คนเดียวมาหลายปีแล้ว เมื่อเห็นไม่ไหวผมอายุมากแล้วไม่มีคนดูแลผมก็เลยหา แล้วก็มาเจอน้องคนหนึ่งแต่ว่าเขาก็ อย่างว่าล่ะมันเขาก็เราก็รักกันนี่แหละครับแต่ ว่าด้วย อะไรบางอย่างที่ว่า มันไม่ขาด คือเขาก็ต้องมีภาระเขาก็ สัตว์ยังรักถิ่นนะครับคนเรามันก็ต้องมีความผูกพันกับถิ่นด้วยครับใช่ไหมครับมีผมนี่แหละ <coughs> ตายดาบหน้าอย่างเดียวอะ ตายดาบหน้าตายไหนก็ช่างมัน เออ โอ้หกนาทีขอโทษด้วยครับผมผมจะบันทึกวิดีโอนี้เอาไว้แล้วผมจะลงเอาไว้ใน YouTube บ้างใน ในในในเฟซของผมบ้างนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าชีวิตผมเป็นแบบนี้นะฮะนะครับท่าน ขอบคุณที่ติดตามครับ